ในชีวิตโกบอยนะเคยศัลยกรรมหน้าอยู่ครั้งหนึ่ง
ทำอะไรโกทำอะไร
เมื่อก่อนเนี่ยเป็นแผลเขาเรียกไอ้หน้าบากเมื่อก่อนเนี่ยเป็นปมในใจสมัยเด็กๆเลย
เออใช่เมื่อเมื่อก่อนมันมีรอยที่หน้านี่หว่า
ใช่เป็นแผลเนี่ยแหละถ้าใครจะดูเนี่ยเป็นรอยอยู่เป็นแผลเพื่อนก็เรียกอยู่ตลอดเวลาไอ้หน้าบากไอ้หน้าบากแบบโดน
ไอ้บากไอ้หน้าบาก เมื่อก่อนนะใครเป็นแผลไอ้หน้าบากไอ้หน้าบาก
เป็นแผลไอ้หน้าบากไม่ชอบ
ระหว่างเพื่อนด่าไอ้หน้าบากกับไอ้หน้าเหี้ยเนี่ยอะไรโกรธกว่า
เออ หน้าบากโกรธกว่าหน้าเหี้ยไม่โกรธ
โกรธกว่าอีก
เดี๋ยวหันหน้าเข้าตรงนี้นิดนึงนะครับ เดี๋ยวถ่ายรูปสีฟันนิดนึงนะ
เนี่ยมันหนังเรื่องอะไรวะ
มึงเป็นคนที่กินน้ำเปลืองที่สุดแล้วที่กูเคยเห็น
กินไม่ได้ ยายยายอยู่ในนี่เลยอ่ะเอาไงดี
ยายปากเลย คือ คือ
ตอนนี้นะครับเก้าโมงเช้านะครับของวันที่สิบกันยายนนะครับตื่นเช้ามากไม่ไม่กล้าตื่นสายอะวันนี้เพราะว่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาทำฟันไหมครับ
เราไม่ใช่พนักงานครับ เราอยู่ที่เดียวกันครับ ไม่กูบอยเป็นงี้เคยไง
ต้อนรับต้อนรับต้อนรับ เคยอะไร
คุณจำได้ไหมล่ะเขานัดเก้าโมงเช้าตอนไปที่เกาหลีไงเรามาช้าหมอด่าไง
ด่าหมอเกาหลีด่าเลยนิกกี้เลยนะด่าเลยอะแบบไม่มีความแบบคือประเทศเกาหลีเนี่ยเขาค่อนข้างแบบตรงเวลามาก
ด่าเลยอะ รับผิดชอบอะ เขาระเบียบสูงอะ
ระเบียบเขาสูงไอ้นี่มาแบบน่าจะแบบตุยๆมาขี้เกียจเดินช้า slow life
ไม่ใช่ไม่ใช่คุณจำไม่ได้เหรอหมอที่เกาหลีตอนตอนนั้นน่ะเขานัดเก้าโมงเช้า
เอาเขาห้ามกินเหล้า เออ
แล้วเราตอนแรกเรามาถึงแปดโมงห้าห้า
เออ
แล้วอีปอยหิวโกบอยก็เลยพาไปกินข้าวโหพอไปกินข้าวตอนนั้นแหละเขาโทรตามกลับมาเขาหน้าบูดเลย
บูดเลยหน้ากูไม่รู้ว่าหมอปลูกผมหรืออาจารย์หนู เจ็บนี่หว่า
เอาอีกแล้ววันนี้
ช้าไม่ช้าคุณคุณมา
ไม่ช้าไม่วันนี้เขานัด
ตามเวลา
เก้าโมงก็เลยแบบรีบมาให้ตรงเวลาเพราะว่าคุณเคยเห็นแต่แรปรถใช่ไหม
เออ
วันนี้ผมจะพามาดูการแรปฟัน
แรปฟัน
แรปฟัน เอาจริงๆแม่งเลือกสีฟันได้เหมือนเลือกสีรถอะดู
อยากได้สีอะไรวะดิ
สีเขียว
ไม่เอาไม่เอา
คืออยากได้ขาวแต่ว่าไม่ใช่แต่ไม่ได้ขาวมากเพราะเดี๋ยวมันจะดูไม่ธรรมชาติเขาเรียกการทำศัลยกรรมฟัน
ขาวเลย ทำไม ในชีวิตโกบอยนะเคยศัลยกรรมหน้าอยู่ครั้งหนึ่ง
ทำอะไรโกทำอะไร
คุณไม่รู้นะเรื่องผมอะเรื่องศัลยกรรมเนี่ยผมว่าแม่งอันดับหนึ่ง
ทำเหรอ
สมัยถามดิเมื่อก่อนเนี่ยเป็นแผลเขาเรียกไอ้หน้าบากเมื่อก่อนเนี่ยเป็นปมในใจสมัยเด็กๆเลย
เออใช่เมื่อเมื่อก่อนเหมือนมีรอยที่หน้านี่หว่า
ใช่เป็นแผลเนี่ยแหละถ้าใครจะดูเนี่ยเป็นรอยอยู่
เออเฮ้ยเริ่มจางนะโกไปโดนอะไรมา
มัน สมัยเด็กๆอายุสองขวบพ่อจุดไฟตอนนั้นไฟดับที่บ้านจุดไฟเสร็จไฟแม่งก็ติดใช่ไหมเราก็ไม่รู้ด้วยความเป็นเด็กไงก็หยิบสำลีมาจุดพอแตะมันร้อนนะ
อ่า
ปล่อยมือลมมันก็พัดแปะหน้านิกกี้สำลีนิดเดียวมันพุบ
ไฟลามขึ้นหน้าเลยเหรอ
แปะลามมาติดหน้าเลยสำลีอ่ะพอมันโดนหน้าผมรู้ก่อนทำไมวะแม่ตกใจแม่เอาผ้าไปเช็ดโอ้โห
อ๋อ โอ้โห
รอยไหม้แม่งขึ้นตรงเนี้ยนิกกี้เป็นแผลเพื่อนก็เรียกอยู่ตลอดเวลาไอ้หน้าบากไอ้หน้าบากแบบโดน
ไอ้บากไอ้หน้าบาก เมื่อก่อนนะใครเป็นแผลไอ้หน้าบากไอ้หน้าบาก
เป็นแผลไอ้หน้าบากไม่ชอบ
ระหว่างเพื่อนด่า
เออ
ไอ้หน้าบากกับไอ้หน้าเหี้ยเนี่ยอะไรโกรธกว่า
หน้าบากโกนกว่าหน้าเหี้ยไม่โกนเพราะกูไม่ใช่นะเพราะกูมันหน้าบากไงตอนนั้น
โอ้ย ไม่ปรากฏ <laughs> ไม่เขาเคยทำทีนึงไปเกาหลีกับผมอะผมไปปลูกผมแล้วผมอะบินกลับเขาอยู่ต่ออีกหนึ่งอาทิตย์เว้ยทำศัลยกรรมต่อนะ
อ่า อืม <laughs> จะทำต่อ
ทำอะไรวะ
ฉีดโบท็อกกับดึงดึงไอ้นี่
ดึงคอนะดึงคอนะไม่ยอมแก่นะบอยไม่ยอมแก่
ดึงคอ ดึงดึงอยากรู้ทำอะไรวันนี้
ไม่ก็คือปกติเนี่ยเวลาผมมาเคยดัดฟันก็บอยเวลาดัดฟันอะปกติอะมันต้องนานใช่ไหมกว่าฟันจะเข้าอ่ะโทษนะเดี๋ยวเปิดแมสดูฟันผมมันหน้าแม่งเบี้ยวเห็นไหม
นิกกี้ฟันคุณอ่ะโอ้โหดีที่สุดแล้ว
มันดีแต่ว่าผมไม่เคยคือ
คือพอพอมึงเป็นยูทูบเบอร์อันดับหนึ่งนี่คือมันจะต้องเพียบพร้อมเรียบร้อยอยู่ตลอดเวลา
ไม่ใช่ไม่ใช่ผมไม่ชอบฟันตัวเองคือหนึ่งแม่งมันเกยเห็นไหมเห็นไหม
อืม อ๋อ
มันเกยมันเบี้ยว
เออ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 
อันเบี้ยวกับสองมีเขี้ยวเหมือนหมาอันนี้
เรื่องเยอะ
มันหมาไม่ชอบเพราะว่ารู้สึกเหมือนหมา
แล้วศัลยกรรมสส
ไม่ใช่อันนี้ก็คือวันเดียวเนี่ยฟันเราตรงเหมือนดัดมาเป็นปีนวัตกรรมใหม่ถามหมอดิ
ไม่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 นิกกี้เท่าที่กูบอกรู้ก็ดัดกันเป็นเดือนเป็นปีเลยนะ
นี่ครั้งเดียวเราจะถามคุณหมอแล้วคุณหมออยู่นี่
ครั้งเดียวรู้เรื่องเลยเหรอ
หมอดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัส
เอาทนายสวัสดีครับ
<laughs> หมอดีครับหมอหมอโกบอยเขาไม่เชื่อผมว่าวันเดียวเนี่ยฟันตรงเลยจริงไหม
ดีครับ ตรงเลยครับ ใช้เวลาใช้เวลาทำจริงๆสองครั้ง แต่ว่าวันนี้พอทำเสร็จแล้วก็จะได้กลับไปเนี่ยเหมือนของจริงแล้วตรงเลย
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวอีกสองอาทิตย์ก็มาเปลี่ยนจากชั่วคราวเป็นของจริง ก็คือวันนี้ใส่ตัวต้นแบบไปก่อน
หมออันนี้มันคือนวัตกรรมใหม่ของการทำฟันเลยป่ะครับ
ใช่ครับ ก็คือเป็นเทคโนโลยีใหม่ก็คือเหมือนเหมือน wrap สีเปลี่ยนรถนะครับ คือเหมือนกับอารมณ์ตอนนี้เวลาเวลาเรามีรถคันหนึ่งแล้วเราอยากจะได้สีใหม่
อ่า
แต่เราไม่ต้องพ่นสีใหม่อะคือ wrap ก็คือติดไปเลย
สิ่งที่ผมอยากจะรู้เลยนะถาวรไหม
ก็คืออันนี้เป็นการติดฟิล์มรถแต่เหมือนเป็นผิวเคลือบฟันใหม่ของเราก็คือติดแล้วก็คือติดถาวรไปเลย ข้อดีที่จะต่างจากฟันธรรมชาติก็คือว่าเวลาทานกาแฟชากาแฟเนี่ยสีจะไม่เหลืองขึ้นไม่เหมือนฟันธรรมชาติ คือสีก็จะคงที่แล้วก็เวลากลับมา service เนี่ยก็คือเหมือน buff ได้อะคือขัดขัดให้มันเงาขึ้นได้
ครับ หมอแล้วโกบอยเขาถามผมว่าผมมาทำทำไมในเมื่อฟันผมตรงอยู่แล้ว
เวลาเราสนิทกันแบบนี้เราเจอกันเราเห็นกันแบบนี้เราก็จะบอกว่าฟันดีอยู่แล้วใช่ไหมครับก็คือเราเราสนิทกันอย่างเงี้ยเจ้าตัวเขาจะรู้ว่าเขา
เนี่ย อ่า
ไอ้ที่มันเรื่องเยอะหมอ
มันเบี้ยวข้างหน้ามันเบี้ยวมันเบี้ยวมันแตก
คือถ้าเราดูภาพ close up เนี่ยจะเห็นแล้วว่าจะมีฟันที่แตกบิ่นแล้วก็มีมีซ้อนแล้วก็มีเขี้ยวที่ที่ที่
เหมือนหมาข้างล่าง
อ่าไม่เท่ากันแล้วก็มีฟันบางซี่เล็กแล้วก็ทำวีเนียร์เนี่ยถ้าทำให้ดีเนี่ยต้องคุยให้ละเอียดว่าคนไข้เนี่ยอยากได้อะไรแล้วก็ส่วนใหญ่คนไข้เนี่ยจะอยากได้ฟันที่ดูเหมือนธรรมชาติคือทำเสร็จแล้วต้องดูไม่ไม่ไม่ปลอม
อืม ครับ
จริงๆจะเรียกเป็นการศัลยกรรมฟันก็ได้แต่ว่าศัลยคำว่าศัลยกรรมฟันเนี่ยคือไม่ได้เป็นการผ่าตัดจริงๆคือคำว่าศัลยกรรมฟันหรือว่าการทำวีเนียร์เนี่ยคือเเรามีการกรอแต่งผิวหน้าฟันแค่เล็กน้อย คือผมพยายามกรอให้น้อยที่สุดก็คือประมาณห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ อืม
ของฟันอ่ะ คือฟันที่เหลืออีก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็อยู่เหมือนเดิม แล้วก็วีเนียร์ตัวนี้ก็คือไปเคลือบทับเป็นเหมือนกับติดฟิล์มรถอ่ะคือพอติดฟิล์มเสร็จเราก็ดูเป็นเหมือนรถคันเดิมนี่แหละ
ครับ
แต่เปลี่ยนสี แล้วก็ในกรณีนี้เนี่ยเราเปลี่ยนการเรียงตัวของฟันด้วยใช่ใช่
ครับ วันเดียวไม่ต้องรอไปดัดสี่ห้าเดือน วันเดียวครับ
จัดจัดฟันจัดฟันปกติจัดสองปี
มั่นใจ
สองปีใช่ไหมฮะ
ใช่ครับสองปี
นี่วันเดียว
โอ้โหแพงมากอยากรู้
อ่ะราคาจริงๆราคาจริงๆ
ว่าเป็นราคาอะไรแบบเนี้ย เออ
ราคาจริงๆเนี่ยใกล้เคียงกับการจัดฟันนะแต่ว่าก็คือจัดฟันเนี่ยเอ่อเปลี่ยนสีฟันไม่ได้คือจัดฟันเนี่ยเปลี่ยนการเรียงตัวของฟันอย่างเดียวแต่ว่าคนไข้จริงๆคนไข้ที่จัดฟันแล้วเนี่ยเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็มาทำวีเนียร์ต่อสาเหตุเป็นเพราะว่าพอจัดฟันเสร็จแล้วเนี่ยสีฟันยังไม่สวย
เคสนี้ถือว่าหนักใจไหมหนักใจตรงไหนบ้างของของลูกชายผมเนี่ย
ผมไม่เลย
สบายสบายเลย
สบาย
ต้องฉีดยาชาที่เหงือกด้วยไหมฮะ
อ่าใช่ครับก็คือก็คือจริงๆตอนทำเนี่ยเราเราเรากรอฟันน้อยมากถามว่าถามว่าไม่ไม่ฉีดยาชาเนี่ยจริงๆก็ได้แหละแต่ว่าอยากให้แบบอยากให้มันไม่เสียว
เจ็บไหมหมอ ครับ อืม
เวลากอคุณมันจะเสียว
ใช่ก็คือก็คือฉีดยาชาจะได้จะได้ไม่รู้สึกอะไรนะครับจะได้ไม่รู้สึก
อ่า ครับ
เจ็บไหมเอางี้ดีกว่าวันนี้อยากมารู้สุดท้ายแล้วทำเด็ดอะคุณนิกกี้จะเจ็บหรือจะอะไรยังไง
อารมณ์คล้ายๆกับนึกภาพว่าเราไปวิ่งมาห้าชั่วโมงหรือเราไปเราไปเข้าฟิตเนสมามันมันก็ต้องมีระบมมีอะไร
ครับ
อ๋ออ๋อเหรอ
บ้างแต่ว่าทำเสร็จแล้วก็คือ
กินข้าวได้ไหมฮะ
กินข้าวได้
จะมาทำแบบนี้ต้องมีการเตรียมตัวอะไรบ้าง
จริงๆเนี่ยจะต้องมีครั้งที่หนึ่งก่อนใช่ไหมครับครั้งแรกที่เราเจอกันก็คือมาคุยกันก่อนมีมีถ่ายรูปแบบนี้แหละนั่งดูรูปด้วยกันว่าว่าว่าเราอยากได้อะไรบ้างเราเราปัญหาของเราคืออะไรอะไรเงี้ยเอออย่างถ้าเคสนี้เหมาะสมที่จะต้องจัดฟันก่อนก็ต้องจัดฟันก่อนแต่ถ้าเกิดว่าเคสนี้เนี่ยผมดูแล้วเนี่ยทำวีเนียร์ได้เลยไม่ต้องจัดฟันก็ได้อะไรเงี้ยนะ
ครับ เออ อืม ครับ
เอาไปเตรียม
ไปแล้ว
อ่ะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเชิญเลยครับ
ตัวก่อน เอาละครับ
นี่
อ่ะเดี๋ยวเราดูเดี๋ยวเราดูดูสีนิด
สีอะไรดีโก
โอ้
หนึ่งนะครับ
มันไม่ใช่สีอะไรมากผู้ชมมันก็คือเป็นสีขาวแหละแต่ว่าอ่อนขาว
ใช
ขาวขึ้นขาวขึ้นขาวขึ้น
่ใช่ใช่ใช่
ที่นิกกี้บอกไงนิกกี้บอกว่าไม่อยากให้มันขาวเวอร์เกิน
ขาวมาก
เพราะว่าถ้าเกิดถ้าเกิดทำวีเนียร์ที่มันดูขาวเกินเนี่ยมันดูไม่ธรรมชาติสมมติถ้าเกิดเราดูเอามือซ้ายเทียบกับฟันเราแล้วลองดูในกระจกสมมุตินะครับว่าถ้าเราเลือกสีนี้มันจะดูเหมือนฟันธรรมชาติเราเลยคือเหมือนของเดิม
ฮะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือทำเสร็จแล้วคนก็จะรู้สึกว่าเหมือนไปจัดฟันให้เรียงตัวมาเฉยๆ
ไม่ออก ฮะ
ถ้าอยากรู้สึกว่าสว่างกว่านี้อีกนิดนึงเนี่ยสีเนี้ยผมแนะนำก็คือมันจะสว่างขึ้นมา
ครับ
step หนึ่งครับ
สีนี่แบบหนึ่ง
ใช่สีนี้สีนี้ระหว่างสองสีเนี้ยเราคิดว่าเราคิดเราคิดว่าเราชอบสีไหน
แต่ แต่แต่ฝั่งนี้ฝั่งนี้สะอาดดูขาว
ชอบขวา
อ่าอันนี้เหมือนเหมือนฟันที่สะอาดกว่า
เออ สะอาดกว่าขาวกว่า
นะครับอ่า
ได้ครับ
งั้นสีนี้คนจะเลือกน้อยกว่า
เฮ้ยแต่สีนี้สวยชอบ
หรือว่าสีสีนี้
ผมว่าสีนี้สวยเราเราก็เริ่มอย่างนี้ก็ได้เดี๋ยวเราทำฟันวันนี้ผมจะแรปสีนี้ให้
สวยกำลังดีนะ ครับ
แล้วให้กลับไปดูอาทิตย์หนึ่ง
ครับว่าชอบไหม
ให้อ่าให้กลับไปดูอาทิตย์หนึ่งว่าชอบไหมถ้าเราดูแล้วเราชอบหรือเราบอกว่าเฮ้ยเราอาจจะอยากได้สว่างกว่านี้อีกนิดนึงเราก็อาจจะเลือกกึ่งกลางระหว่างสองสีนี้ก็ได้เดี๋ยวหันหน้าเข้าตรงนี้นิดนึงนะครับเดี๋ยวถ่ายรูปสีฟันนิดนึงนะ
อืม ครับ ได้ครับ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเก่ง
โอ้เหมือนหนังเลยเหมือนหนังเรื่องอะไรวะ เหมือนหนังนกนกนก
เอาละครับเดี๋ยวจะเริ่มทำมันนะครับอีกห้าชั่วโมงเดี๋ยวเจอกันเพราะว่าเดี๋ยวจะไม่ได้คุยแล้วพ่อบอย
ครับ
คุณจะรอผมไหมครับห้าชั่วโมง
รอดิครับ
รอนะ
ต้องรอดิไม่รอคุณได้ไง
โอเค โอเคเดี๋ยวเจอกันนะจ๊ะ
พ่นน้ำได้นะครับเข้าห้องน้ำดื่มน้ำดื่มกาแฟได้นะครับ
ครับ
ตอนนี้ยังไม่เจ็บตรงไหนใช่ไหมฮะ
ไม่เจ็บครับแต่ว่ามันชาๆเลยครับ
ชาชาใช่ใช่ใช่
ตอนนี้ผ่านมาแล้วนะครับหนึ่งชั่วโมงนะครับเขาจะพูดไม่ค่อยได้นะครับเพราะว่าคุณหมอฉีดยาชาอยากจะเปิดให้ดูเลยตอนนี้เขากอฟันบนออกคุณหมอน่ารักมากนะครับมือเบามากนะครับจะดูไหมล่ะฟันหล่อ <laughs> จริงๆไอ้เหี้ยหล่อดูว่า <laughs> ไปแล้วไปแล้ว ตอนนี้ผ่านไปแล้วนะครับสองชั่วโมงนะครับหลังจากที่ครั้งแรกเนี่ยจะพูดไม่ค่อยชัดนะเพราะว่าปากชาเลยดิดูปากเลยบวมไหม
บวมมาก
บวมไหม <laughs> ครั้งแรกเขากอฟันข้างบนนะนี่กอฟันข้างล่างฮะเดี๋ยวไปเออใส่เออตัววีเนียร์สำรองก่อนอีกชั่วโมงครึ่งแล้วเสร็จแล้วจริงๆอยากกินน้ำให้ดูนะน้ำกินไม่ได้นะตอนนี้อยากกินน้ำเปล่าให้ดูกินปุ๊บน้ำไหล <laughs> กินไม่ได้ กินไม่ได้ ไปละ ห้าชั่วโมงนะฮะ
ห้าชั่วโมง
ใช่ไหมครับ
ห้าชั่วโมงครับใช่ห้าชั่วโมง
ใช่ ประมาณห้าชั่วโมงแล้วเดี๋ยวต้องมาอีกห้าชั่วโมงนะอีกวันหนึ่ง
เดี๋ยวมาห้าชั่วโมงอีกรอบหนึ่งครับ
เดี๋ยวมาอีกรอบนึงครับ ปากมันชามากไม่ทำมันความรู้สึกเหมือนปากเจอตอนนี้เขาฉีดยาชา
ใช่ ใช่พี่
ปากชา
ปากมันชาขนาด มือสกปรก
กาแฟถ้าจะตกกาแฟผมยังไม่ไม่กล้ากินเลยอ่ะเพราะมันกินไม่ได้น้ำมันรั่ว
เฮ้ยฟันขาวรอเลย
ไอ้นี่ไอ้นี่เป็นตัวสำรองครับ
เหรอ
เดี๋ยวต้องมาใหม่
มาอีกรอบนึง
อีกห้าชั่วโมงอีกรอบ
ได้
ตอนแรกจะไปตีกอล์ฟตอนเนี้ยกูต้องไปนอน
มึงตีไม่ได้หรอก
กูต้องนอนแล้ว
ต้องนอนแล้วเหรอปากเปิดแม่ง แล้วถ้าปากดีบอกว่าอะไรนะ
มีรูปตอนฟันหล่อไว้นะเขาต้องเอาฟันออกไหม
เอาฟันออกอันนึงเหรอ
ฟันที่เหยินอะ
แล้วทำไมปากเบี้ยวๆอยู่ตอนนี้
ชา
ชาใช่ไหมชา เดี๋ยวเดี๋ยวที่มึงมาปลอม
อันนี้เป็นฟันสำรองไงโอ้ย เพราะว่าของจริงมันจะแบบมันจะสีเดียวกันโกลองทำมองดิ
อ๋อ
ตอนนี้สีมันจะต่างกันนิดนึงใช่ไหมล่ะ
ครับ
แล้วแตกง่ายนะเนี่ย
อ่าอ่า
ก็แปรงฟันปกติแต่ขอให้เบามือหน่อย แล้วก็บ้วนน้ำยาบ้วนปากเดี๋ยวจะให้น้ำยาบ้วนปากพิเศษไปนะครับจะช่วยให้เหงือกหายเร็วขึ้นช่วงสองอาทิตย์นี้ใช้ไหมขัดฟันไม่ได้
ครับ ครับ ใช้ไม่ได้เลยครับ
ใช้ไม่ได้ไหมขัดฟันเนี่ยเพราะว่าเขาเชื่อมติดกันเดี๋ยวพอเป็นวีเนียร์ของจริงก็ใช้ได้ปกติงั้นเนี่ยก็ให้บ้วนน้ำยาบ้วนปากแทนแล้วก็เดี๋ยวจะให้ผ้าก๊อซไปชุบน้ำยาบ้วนปากแล้วก็
ครับ ครับ ครับ
เช็ดรอบๆฟันกับเหงือกคล้ายๆกับเป็นแผลเช็ดเบาๆนะครับแล้วก็เคี้ยวเบาๆเลี่ยงเคี้ยวฟันหน้านะครับก็แล้วก็เดี๋ยวสองอาทิตย์ก็มาเปลี่ยนเป็นตัวจริง
ครับ ครับ ครับ
ควรจะหลีกเลี่ยงเรื่องอาหารการกินอะไรบ้างครับ
ก็เลี่ยงเลี่ยงของแข็งกับเลี่ยงเลี่ยงเลี่ยงใช้ฟันหน้าช่วงที่เป็นฟันชั่วคราวเพราะว่าเขาไม่ได้แข็งแรงมาก
ตอนนี้กินโจ๊กอะ
ก็รู้สึก รู้สึกสังเกตได้นะปากบ้งปากเบี้ยวเลยแบบ
ดูทรงแล้ว
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับเหนื่อยนิดนึงนะ
ได้ครับแล้วเดี๋ยวมาใหม่อีกสี่ห้าวันมาเช็ค
เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันใช่
หลังจากผ่านไปประมาณสามอาทิตย์นะครับดูฟันผมนะตอนนี้ ไงเหลือง <laughs> เหลืองป่ะเหลืองเหรอ
เหลืองเหลืองแล้วกาแฟเยอะไง
ไม่ไม่กินกาแฟเยอะด้วยแต่ว่าจริงๆฟันสวยขึ้นนะแต่ว่าอันเนี้ยยังเป็นฟันปลอมอยู่เพราะว่าฟันจริงอ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาใส่ไปเดี๋ยวขึ้นไปทำเลยนะครับมาที่เดิมนะครับเอเปกนะครับคุณหมอโคตรน่ารักอ่ะคุณหมอเนี่ยดูแลดีมากนะเพราะว่าระหว่างที่ผมใส่ฟันปลอมไปอ่ะจำได้ป่ะไปถ่ายรายการซุปตาพาตะลุยแม่งให้ผมแบบรีวิวกินข้าวไอ้เหี้ยเป็นแบบว่ากุ้งผัดกระเฉดเว้ยผมไปกินกุ้งไปปั๊บเคี้ยวไปแล้วแกรก
ใช่ ครับ เปลือก
ฟันกู ไอ้เหี้ยคัดกลางรายการเลยพี่พี่พี่กินดีกว่าผมว่าผมกินไม่ได้ว่ะนึกว่าเปลือกกุ้งไอ้ตั้มแม่งเคี้ยวเคี้ยวคายออกมาไอ้เหี้ยฟันกูไอ้สัตว์ฟันหลอมันโต้งเลยแล้วคุณหมอเนี่ยเขาน่ารักมากฟันแตกปุ๊บเข้ามาหาเขาได้ทันทีเขาแก้ให้ยี่สิบสี่ชั่วโมงวันนี้นัดเขาเก้าโมงเนี่ยเขามารอแล้วหมอดีครับ
ครับ ครับ
สวัสดีครับ
ตกลงแตกไหม
ไม่แตกเลยครับรอบนี้ไม่แตกเลยครับคุณหมอนี่คุณหมอมารอคุณหมอมารอตั้งแต่กี่โมงครับ
ไม่แตกเลยใช่ป่ะ มาตรงเวลาเก้าโมง
นี่ นี่เรามาเก้าโมงเราถ่ายรายการอยู่ข้างหน้า
เรา เดี๋ยววันนี้เราจะเริ่มจากเจียชาฟันบนเอาวีเนียร์ชั่วคราวฟันบนออกไม่มีไม่มีการกอฟันละ
ครับ อืม
แล้วเดี๋ยวเราจะลองวีเนียร์ของจริงเพียงแต่ว่าเราจะลองดูว่าสีเนี่ยเราดูแล้วเนี่ยเราอยากจะปรับอ่อนแก่กว่านี้อีกนิดนึงไหมสามารถสามารถจะปรับได้นิดหน่อยเดี๋ยวผมจะเดี๋ยวผมจะลองให้ดู
ได้ครับหมอครับ ได้ครับ ได้ครับหมอครับผมครับ
อ่าเดี๋ยวเชิญนั่งได้เลยนะครับ
ครับเหมือนขึ้นเครื่องบินอะหมอบอกว่าเหมือนขึ้นเครื่องบินไปญี่ปุ่นอีกครั้งหนึ่งแล้วครั้งที่แล้วเราบินไปแล้วไงนี่บินกลับ
ไงพี่
ไม่ได้ เออไม่ได้เป็นชาไม่ใช่กาแฟชา
นะครับเดี๋ยวลองมาดูสีนะครับอันนี้คือสีที่เรียกว่าสว่างปานกลางแล้วเดี๋ยวผมจะลองสีที่สว่างมากสุดให้ดูแล้วเดี๋ยวเราดูว่าเราชอบสีไหนเดี๋ยวลองดูนะครับสีสว่างปานกลางมันจะดูเนียนๆคล้ายๆกับฟันธรรมชาติงั้นเดี๋ยวลองนั่งเดี๋ยวผมจะลองอีกอันหนึ่งให้ดู
วันนี้คุณหมอต่อยลูกผมฟันร่วงหมดปากเลย
ขอบคุณครับ
ฟันร่วงเป็นสิบเม็ดเลย
วีเนียร์วีเนียร์
<laughs>
เดี๋ยวเดินมาดูนะครับ ผมว่าอันนี้ก็สวย มันมันมันสวยคนละแบบแล้วแต่ความชอบ ลองเดินดูนะครับ
อันนี้ก็สวยฮะ
อันนี้ก็สวย มันจะขาวกว่านิดนึง
อันไหนดีกว่า
ผมว่ามันสวยทั้งคู่เลย จะให้คนอื่นช่วยดูไหม
เมื่อกี้ที่เราเห็นอันเมื่อกี้อะกับอันนี้อันไหนสวยกว่า
ว่าอันใหม่สวยกว่า
อันนี้อ่ะ
ใช่
อ๋อเหรอได้อันนี้ก็ได้ ฟันบนเสร็จแล้วตอนนี้ไงเหลือฟันล่างมองไม่เห็นเลยนี่ไงสวยไหม
ใสเลย
เหรอ แล้วฟันล่างเหรอ เหรอ โอ้ย
ย่างอยู่ข้างหน้าครับ
แต่เหมือนเขามาว่าเมื่อกี้เขามาแป๊บๆป่ะ
อยู่ยังอยู่ครับ
เราได้ยินเสียงเขาอ่ะ เพิ่งเสร็จแค่ฟันบนกูเอาไปฉีดแล้วก็ไอ้นี่แล้วก็กินยาแก้ปวดเพราะว่าเดี๋ยวทำฟันล่างกับฟันบนจะเริ่มปวด
แล้วยาแก้ปวดมันเป็นเป็นยาแบบไหนต้องแบบ
ยาแก้ปวดแบบ
ชนิดพิเศษเลยหรือว่าพารา
ชนิดพิเศษชนิดพิเศษ
ใช่ป่ะเพราะมันจะปวด
เจ๋งโคตรเจ๋งอะเป็นยาที่แบบว่าสมมติปวดอะไรก็ตามอะกินไปอะโอยแม่งหายเว้ย
ปวดขี้อยู่พอดีเลยขอเม็ด
เคยมาขอ
ไปไปอันเรียบร้อยก่อน
เดี๋ยวขอฉี่ก่อน
ต้องแปรงฟันแปรงฟันอะไรป่ะ
ไม่ไม่ต้อง
อ๋อไม่ต้องใช่ป่ะ
ไม่ต้อง
อ้าวมึงไม่ตามก็ไปดูตอนเที่ยว
ไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้องมาเสือก
กูไม่เคยเห็นดาราที่ตุเล่ที่มึงมา
กินไม่ได้
กูต้องไปกินข้าวสั่งข้าวไว้กิน
จริงๆคนเรานะไปมีอย่าไปมีโรคอย่าไปมีทุกข์นะ
แค่ เอออย่าไปมีโรค
แค่นี้นี่คือแบบสมมติอะสมมติผมเป็นคนไม่สบายอะกินไม่ได้อะไรไม่ได้ทรมานนะ
เออ เออคุณคิดว่าน้องก้อยเขาจะดูแลคุณไหมถ้าเกิดบอกคุณลองกินน้ำ
นึกเอาถ้านึกถึงละครจริงๆเขาก็คงดูแลแต่เขาก็ไม่ทั้งชาติเราก็สงสารเขาอะ ถ้าเป็นให้เขาไปหาคนที่ไม่ต้องมาป้อนข้าวป้อนน้ำดีกว่าถูกไหมล่ะ
มึงเป็นคนที่กินน้ำเปลืองที่สุดแล้วที่กูเคยเห็น
อยู่ไม่ได้ยายยายอยู่ในนี้หมดอะเอาไงดี
ยาปากเลย กูกูเห็นมึงเหมือนเป็นปลาซ็อกเกอร์อะ
ไอเอิร์นเมื่อวานจบเทปร้องไห้แล้วนะ
ร้อยแล้วเหรอ
มันกลัวไงมันบอกว่ามันบอกว่าว่าคุณบอยเกลียดผมจริงๆนะครับ
บอกแล้วมัน
เพราะว่าคุณบอย พอเข้าไปเล่นเกมอะคุณบอยเตะผมเขาไม่ยั้งเลยครับ
ไอ้เหี้ยกูเอาภาพไอ้สัส
มันร้องไห้จริงจบจริงๆไอ้จริงไหมล่ะ
กูเอากูเอา กูเอาภาพ
จบเทปแม่งร้องไห้อีกเมื่อวานนะเอิร์นอะ
ตั้งแต่โดนด่าวันนั้น
ตั้งแต่โดนด่าไปเขานั้นบอบบางที่หาย
ด่าวันนั้นวันนั้นด่าเยอะมาก
อยู่อยู่กับบอยไม่ต้องมายุ่งกูแล้วอยู่
ผมไว้ประมาณนี้ก่อนละกันแล้วเดี๋ยวมาแต่งเพิ่มเพราะวันนี้ตอนนี้ยิ้มแล้วปากมันจะเบี้ยวนิดนึงมันจะดูยากนิดนึง
อ๋อครับเพราะเพราะว่าปากมันชาอยู่
อ่ะ ชาอยู่ บ้วนน้ำไปเลยครับเสร็จแล้วครับสอนวิธีทำความสะอาดให้ รออีกห้าชั่วโมง จริงๆวิธีทำความสะอาดวีเนียร์กับฟันธรรมชาติจริงๆเหมือนกัน แต่ว่าช่วงเดือนแรกเนี่ยเหงือกเรากำลังหายกลับมา เพราะว่าที่ทำวันนี้มันคล้ายๆกับ trauma คือเราใส่ด้ายแยกเหงือกเข้าไปในเหงือกเพื่อจะดันเหงือกออก แล้วก็ตอนที่ยึดเราทำความสะอาด
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยจะสังเกตว่าเหงือกเนี่ยจะยังไม่ได้กลับมาติดกับฟันในวันนี้นะ แต่เดี๋ยวเขาจะค่อยๆกลับมาติดแล้วก็กลับมางอก
ครับ
กลับมาปิดช่องอะไรเหมือนเดิมเนี่ยช่วงแรกเนี่ยก็คือจริงๆเนี่ยใช้แปรงสีฟันขนนุ่มนะครับแบบ
ครับ
soft เวลาซื้อแปรงสีฟันซื้อแปรงแบบแบบ soft แล้วก็หัวไม่ใหญ่มาก
ครับ ครับ
แล้วเวลาแปรงก็อย่าไปถูแรงๆแบบนี้นะครับเพราะแปรงแรงๆแบบนี้เหงือกจะล้น หลังจากแปรงฟันเสร็จเนี่ยเริ่มใช้ไหมขัดฟันได้แล้ว แต่ว่าวันแรกๆไหมขัดฟันจะลงยากนิดนึงก็ไม่เป็นไรก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆ
ครับ
ก็แปรงฟันใช้ไหมขัดฟันเช้าเย็นก็ได้หรือหลังอาหารก็ได้นะครับ
ครับ
ก็ทานอาหารปกติได้นะครับ แต่ว่าช่วงช่วงสองอาทิตย์แรกเนี่ยขอให้เคี้ยวแบบยั้งๆไว้นิดนึงเพราะว่าการกัดฟันเดี๋ยวขอเช็คซ้ำอีกทีหนึ่งอีกสองอาทิตย์
ครับ ครับ
โอเคเรียบร้อยนะครับ แล้วเดี๋ยวสวัสดีขอบคุณครับสวัสดีครับ
ได้ครับคุณหมอ ได้ครับ
เดี๋ยวรีเทนเนอร์เดี๋ยวส่งไปให้ที่บ้านก็ได้
ได้ครับ เอาวันนี้เป็นรอบที่สามนะครับที่มาหาคุณหมอสมเกียรติอีกครั้งนะครับหลังจากที่ทำฟันไปรอบแรกแล้วก็รอบสองนี่รอบสามวันนี้มาให้คุณหมอเช็คดูไงฟัน
สวยโคตร
นี่ด้วยความที่เรามาทำให้เราชอบมากก็เลยพายเมาส์มามาเพราะไอ้เมาส์ฟันแบบโอ้โห
โอ้ไม่คือ
เหลืองมาก
ผม ผมฟันผมฟันฟันเหลืองจริงยิง
ยิ้มดิ โอ้โห โชว์กล้องดิ ดูฟันดิ
นี่มันรายการเล่นมีอินไม่ได้เฮีย
ต่างกันปะ
ขวา before ซ้าย after
มึง เป็นที่อะไรไม่ดูแลตัวเองเลยเหรอเมาส์
มันเหลืองมันเหลืองเองของมันน่ะ
เอาเงินที่แบบ
สูบบุหรี่สูบบุหรี่ไม่สูบนะ
ไม่สูบพี่อะไรสูบ
ไม่สูบบ้าแล้ว
สร้างภาพเฮีย
ไม่สูบ
กูเห็นอยู่โอ้โหบางทีเฮียในรถกูนึกว่าลมควัน <laughs> หนักเลยอะ
สมัยก่อนมึงก็ฟันอย่างงี้ไหม
ไม่ขนาดมึงเลยมึงหนักกว่ากูเยอะถามหมอเดี๋ยวพาไปถามหมอนี่
เหรอ จริงเหรอ แล้วเนี่ยแฟนกูอะ
สวยฟันสวย
ข้างล่างอะข้างล่างอะ
มันตีฟันหลอไว้ข้างนึง <laughs> ก็ถอนออก
เอาเหรอฟันหลอด้วยเหรอ เอาเหรอเหมือนโต้งเลยฟันสปอยเหมือนโต้งเลยทำลิ้นเหมือนโต้งเลยปะ
ทางง่าย
พามาไปหาหมอแล้วจะให้คุณหมอดูฟันเมาว่าหนักไหมแต่หนักมากเหลืองมาก
มันเหลืองขนาดแล้วแล้วมันเหลืองเหลืองอยู่ซี่เดียว
เรียงเหรอฟันข้าวโพดเลย
ฟันเหมือนข้าวโพดเลยเหรอ
เรียงเหรอ
เลี้ยงเหรอมึงจะให้กูเล่นอะไรเนี่ย
มึงบอกเรียงเหรอ
อ่ะเลี้ยงเหรอ
แล้วกูเหลือง
อ๋อ
โอ้ยฟันเป็นข้าวโพดเลย
เล่นเล่นแนวงงไงอย่าไปรู้เยอะสิ
หนักแล้วนะ มีแต่คนบอกกูนะเมาส์อยู่คนเดียวมันไม่พูดเลยนะไปออกรายการอะ
หนักเลยเหรอ
มีแต่คนบอกมึงต้องพามันไปจริงๆนะอยู่คนเดียวแล้วเขาส่งอะไรให้มางงอึ้ง <laughs> เป็นไงเดี๋ยวนี้มีงานบ้างไหมติดต่อออกรายการยังเขายังเรียกอยู่ป่ะที่รายการอะไรมั้ง
มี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 เรียกแล้ว รายการเขาโทรมาแต่จำรายการไม่ได้ละ
อ๋อแต่ก็ยังเรียก
เรียกเรียกเรียก
ไปเวิร์กพอยต์มา
ไม่ได้ไปแล้ว พอไปทีนึงเขาไม่ให้ไปแล้ว
ไม่พูดเลย
ไม่พูดละไม่พูดได้ไงกูเหี้ยกูเข้าไปกูตกรอบแรกอีกแล้วมึงชื่อรายการเออกูตกรอบแรกอีกแล้วไอ้เหี้ย
ไม่ คนไทยไปก่อน ทุกครั้ง
ทุกครั้งตกรอบแรกเป็นเหี้ยตอนไปกับคุณครั้งแรกก็ตกรอบแรกเหมือนกัน
เบาดิ
เออเป็นแล้ว
พอตัวนะเสียงดัง
นี่นี่ทำ
แมสไม่ใส่นะเสียงดังพอตัวมากมึงตอนนี้เหมือนแบบอะไรก็ฉุดมึงไม่อยู่แล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับเชิญนั่งเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวนิกกี้ตามมาครับหมอ
โอเคได้ เราอยากได้อะไรเพิ่มบ้างจากวีเนียร์
ผมว่าผมฟันเหลืองอะหมอ
สีฟันเหลืองไปหน่อยโอเค
สีฟันเหลืองแล้วก็อยากได้แบบเหมือน
เหมือนเขา
นิกกี้อะ
หมอสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเชิญนั่งเลยครับสบายดี
อยากรู้มาก
สวัสดีครับหมอ
สบายดีตกลงได้เริ่มใช้ไหมขัดฟันบ้างยัง
ยังเลยครับเพราะว่าเข้าไปครั้งหนึ่งแล้วก็รู้สึกว่ามันแกรกก็เลยกลัวฟัน
เอ๊ะ เข้าได้เข้าได้
ก็เลยยังไม่กล้าเลย
เดี๋ยวแนะนำว่าให้ลองใช้ไหมขัดฟันทุกซี่ลงลงไปเลยแล้วก็ถ้าซี่ไหนลงไม่ได้เดี๋ยวแวะมาให้ผมทำให้
ครับ ครับ อืม ได้ครับแบบนี้ถือว่าฟันเหลืองมากไหมหมอยิ้มยิงฟันให้หมอดูดิมาก
ก็ก็เหลืองธรรมดาก็เหลืองธรรมดา
เหรอพี่เหลืองธรรมดา
คุณไม่ชินแล้วไงคุณฟันขาวแล้วไง
ต้องถอนทั้งปากใช่ป่ะหมอถ้าอย่างเงี้ย
อ่าก็ถ้าทางก็ต้อง
ถ้าทั้งปาก จริงๆเอาจริง
งั้นเอาเอาเอาใครก่อนดี
ๆได้ครับหรือว่าขัด
อ่าของ
เอ้ยเอาเอาเอาของนิกกี้ให้เสร็จก่อนแล้วกันแล้วเราของเราจะได้
ได้
consult อ่ะโอเค
ได้ครับหมอผมครับ
มาอีกแล้ว
ที่ที่คุ้นเคยฮะ
เดี๋ยวผมขอเช็คการกัดฟันนิดนึงนะครับว่ามีตรงไหนเอ่อติดไหมอะไรเงี้ยแล้วเคี้ยวตอนนี้รู้สึกว่ามีติดตรงไหนเป็นพิเศษไหมหรือเฉยๆแล้ว
ได้ครับ จริงๆเคี้ยวก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆครับ
ก็เริ่มดีขึ้นเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆใช่เพราะว่าพอพอพอฟันกับเหงือกเริ่มฟื้นตัวมันก็จะเริ่มชินแล้วก็มันก็เริ่มชินขึ้นจริงๆ
ครับ แต่ก็แต่ก็ยังเคี้ยวพวกไอ้นี่ยังไม่ได้มากครับแต่ว่าพวกเนื้อจริงจังถ้ามันเข้าที่ประมาณกี่อาทิตย์นะครับหมอ
คือจริงๆก็คือมันแล้วแต่คนนะครับคือบางทีก็ผ่านไปเดือนนึงหรือสองเดือนสองเดือนสามเดือนอะไรเงี้ยมันก็เริ่มมันก็เริ่มชินขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ย
อ๋อครับอืม ครับ แต่ตอนนี้ก็ไม่มีพวกเสียวฟันแล้วครับ
เอออาการเสียวฟันก็จะค่อยๆหายไปเองอะไรเงี้ย
ครับ
ก็อย่างที่บอกนะครับแปรงฟันเบาๆใช้ไหมขัดฟันเช้าเย็นแล้วก็ผ้าก๊อซชุบน้ำยาบ้วนปากเช็ดรอบๆนะครับคือตอนนี้เหงือกมันเพิ่งมันเพิ่งเอ่อเริ่มฟื้นตัวครับเลือดมันจะออกอยู่แล้วแต่ว่าไหมใช้ไหมขัดฟันไปเถอะเลือดออกไม่เป็นไรใช้ไปเรื่อยๆใช่ต้องเอาให้เข้าใช่ต้องเอาให้เข้าถ้าถ้าซี่ไหนยังรู้สึกว่ายากอยู่เจอกันครั้งหน้าบอก
นะครับ ครับ ต่อให้เข้ายากก็ต้องทำให้ให้เข้าใช่ไหมครับ อ๋อได้ครับแต่โดยรวมก็ถือว่าดีแล้วใช่ไหมหมอตอนนี้
คือโดยรวมตอนนี้ลงได้แล้วลงได้หมดแล้วน่าจะเหลือแค่ลองลองใช้ไปเรื่อยๆมันจะลื่นขึ้นเรื่อยๆ
ครับ ไอ้เมาส์โดนแน่แต่ดีมากเลยครับแม่ชอบมากคุณหมอครับแต่ผมทำไปผมชอบมากนะ
ตอนแรกฟันคุณมีเขี้ยวแบบผมอะ
ถ้าเมื่อก่อนนะผมมันจะไม่ยิ้มเพราะผมไม่ค่อยชอบฟันหน้าตัวเองมันเหยินแต่เดี๋ยวนี้ชอบมากเลยยิ้มแย้มแจ่มใสเลย
เออ
ไอไอจียิ้มทุกรูปเลย
เมื่อก่อนเมื่อก่อนนี้เมื่อก่อนนี้เมื่อก่อนนี้เขาก็มีเขี้ยวแบบของเรานี่แหละ
อ๋อเหมือนกัน
ใช่ครับ
เออมีเขี้ยวเหมือนกัน
แต่โทษนะน้องผมมันกินปากหนักมากเลย เพราะต้องมีเน่ามีแมงมีอะไรเงี้ย
ก็เดี๋ยวของนิกกี้เดี๋ยวนั่นแหละ
ครับ
ทำตามที่ผมบอกใช้ไหมขัดฟันเช้าเย็นแล้วก็แปรงฟันเบาๆบ้วนยาบ้วนปากให้
ผมครับหมอ ครับ
ซี ยี่สิบ เพิ่มไปด้วยแล้วก็ผ้าก๊อซเช็ดด้วยนะครับใส่รูป
แต่ว่ายังไงมันก็จะไม่เบี้ยวขึ้นแล้วใช่ไหมครับ
ไม่เบียดไม่เบียดก็รีเทนเนอร์ใส่ จะใส่นอนก็ได้ถ้าเราคิดว่าเรานอนกัดฟันใส่นอนไปเลย
ครับ แต่ว่าใส่เล่นเกมก็พอที่หมอบอก
แต่จะใส่เล่นเกมก็ได้ถ้าเราไม่ได้คิดว่านอนกัดฟันก็ใส่ตอนเล่นเกมแป๊บนึงก็ได้เอ่อที่สำคัญก็คือถ้าหายต้องรีบทำใหม่
ได้ครับ ครับ
ถ้าเรามีรีเทนเนอร์อยู่แล้วเนี่ยฟันก็จะไม่เคลื่อนหรอก
ครับนี่อันไหนโหดกว่าแบบก่อนทำอ่ะ
ในในต้องถอดถอดแมสด้วย
หนักกว่า หนักกว่า
เฮ้ยผมว่าของเขาง่ายกว่า
เหรอ
ที่ของเราอะยากกว่าเพราะของเรามีฟันซ้อนเยอะของเรามีฟันย้อนเยอะกว่า
เหรอ เหรอ อ๋อแต่อันนี้แค่แบบสีเหลืองนะ
อันนี้น่าจะสีเหลืองแล้วก็ปรับรูปทรงให้เข้ากันแล้วก็ตรงไหนที่แบบตรงไหนที่แบบเขี้ยวแหลมไปนิดนึงอะไรเงี้ยก็จะ
ครับ หล่อเลย ครับ
คืออย่างที่ผมเคยบอกเมื่อกี้ก็คือเวลาทำวีเนียร์เนี่ยถ้าทำเสร็จแล้วดูเนียนๆธรรมชาติสวยกว่า
ครับ
ดูไม่ปลอมอ่ะเคยเห็นคนที่ไปทำวีเนียร์แล้วดู
ครับ เป็นแผงๆนะ
เออ
เอ่ออะไรเงี้ยมันดู
ครับ
ดูไม่นั่นนะครับ